สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ครับ วันนี้ก็เรามาดูครับงานเจ็ดแสนคิวนะ ดูว่าครับจะได้มาลงกับเขาหรือเปล่าครับน่ามาลงไหม มาเซิร์ฟๆดูครับ ดูก็เหลือเยอะพอสมควรนะครับ อ่าก็เสียตินก็พามาดูครับว่า น่าลงไหม จะได้มาลงหรือเปล่าครับ แต่ฝนก็โหเพราะว่า หน้างานแบบนี้ถ้าเกิดทำแข่งหน้าฝนนะงานขุดค้นแบบนี้นะครับ ลำบากนะ เราต้องถ้าทำงานแบบนี้เราต้องอ่านฟ้าอ่านฝนให้ดีครับ เรา ประมาทไม่ได้ครับ ฟ้าฝนนี่ปัจจัยหลักเลย แล้วก็ดูดิน นี่ตอนนี้ทำทีมงานหกล้อตามที่ผมดูก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ ส่วนอะไรก็จะมีเป็นทีมงานสิบล้อมาแล้ว ดูนะ เพราะว่าถ้าหน้างานแบบนี้ถ้าเกิด ความคิดของผมนะครับ หกล้อนี่ไม่เหลือครับ เพราะว่า หนึ่งคือใส่ดินได้น้อยค่าเที่ยวก็แพงครับ อย่างสิบล้อนี่เราจ้างเที่ยวละร้อยร้อยยี่สิบเราอัดไปสิบคิวสิบสองคิว เราอัดได้อยู่แล้วครับสิบสองคิวอ่ะ มันเหลือกว่าหกล้อมันได้แค่สี่คิวเองครับ ดูครับห่างกันเป็นครึ่งครับ ห่างกันเยอะครับ ค่าเที่ยวแล้วก็ห่างกันเยอะ ค่าตรงค่าเที่ยวครับ ดูครับนี่ก็เป็นแคมป์ นี่ครับอาชีพรถขุด คนขับรถขุดก็จะประมาณนี้นะ เอ๊ะใครว่านี่ ใครว่าคุ้นๆ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใครว่าคุ้นคุ้น คุ้นคุ้นหรือเปล่าครับนี่คุ้นคุ้นหรือเปล่า เอ๊ะคนดังหรือเปล่าครับนี่ ผมขอลายเซ็นหน่อยครับ คนดังหรือเปล่าครับ
ขอเสร็จละ โอ้ ช่องไหนช่องไหน
อ๋อผมช่องน้อยๆครับเพิ่งเปิดเมื่อกี้นี่
อืมอืม ช่องอะไร
อ๋อผมเสี่ยเต้ยดินด่วนครับ
ฮะ
เสี่ยเต้ยดินด่วนครับ
อ๋อคนนี้ฮะเต้ยดินด่วน
อ่า โอ้ยฝ่าฝ่าฝ่า
สีเกตบ่
แมนครับผม
อ๋อในแมคโครขายยัง
ฮะ
ไปจับมือหน่อยครับ
โอ้ โอ้จับมือคนดังโอ้ยตายแล้วนอนหลับแล้วมื้อนี้ <laughs> โอ้ยดูป่าชาติ
อ่าเจอตัวจริงเต้ยดินด่วนครับปะทะชาติเจริญทรัพย์
นี่ อืมนี่มึง
อันแมคโครขายยัง
โอ้ยเอาไว้เอาไว้ก่อนบ่ทันมีรถมาเปลี่ยน
หืม เอาไหนว่าจะขายอ่ะ ห้าสิบห้าบ่
กะ โอ้ย บ่ทันได้ฮอดทุน
ซื้อมาเท่าไหร่
ฮะ
ซื้อมาเท่าไหร่
โอ้ยซื้อมาแพงครับ
<laughs> ไปไงมาไงเนี่ยถ่ายเลยถ่ายเลย
ตายแล้ว
โอ้ยเอาไอ้โม่ออกไหม
อุ้ย มันชี้พวกความดิ
ไม่ได้ดำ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 เลยดำเลย
โอ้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 
ดำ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 
โอ้ครับอันตรายครับ ดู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 ป๋าครับ
โอ้ยไอ้เจ้าของรถแม่มาเอาออกไหมแม่
ดูป๋าครับ <laughs> ป๋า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 ตื่นเต้นแล้ว
เอารถออกเลย ดำเลยดำเลยดำทิมเลย ดำทิมเลย
โอ้อันตรายครับอันตรายแบบนี้ฝั่งซ้ายก็ไม่น้ำ
ไอ้เจ้าของไว้ใส่เจ้าของรถใช่ไหม ยับรถไอ้เนี่ย เจ้าของไว้ใส่นะสมิตโม่น่ะ ของรถใช่ไหม ฮะ เออให้มันจอดแอบนี่หน่อย
เอฟ หก เอฟ หก
นะป๋า ได้น้ำแล้วได้น้ำแล้ว เรานี่ไม่ไม่อดแน่
โอ้ได้ช็อตเด็ดพอดีครับ ดูดู ดูยูทูบเบอร์คนดังครับ อืมนี่โคตรหล่อเลยครับซูโม่ครับ สองสองเจ็ดหรือเปล่าเนี่ย โอ้หล่อมากครับวันนี้หล่อจัด โอ้แต่งได้ทรงมากครับหน้าเชิด ชอบมากเลยรุ่นนี้ โอ้โห ระวังเด้อป๋า ทางเนินครับลำบากครับทำงานหน้าฝนนะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์นะ อัดเครื่อง หก ยู แซด ก็ไปไม่รอดครับ หก ยู แซด ก็ หก ยู แซด เถอะครับ แต่ว่าแมคโครโอ้จอดแบบนี้ก็ ไม่ไหวนะครับเนี่ย เบียดเกินครับหกล้อเสียวตกนู่นนะ แล้วก็ทางยูทูบเบอร์เหมือนกันครับ ก็เราแวะผ่านมาครับ แวะเวียนมาได้ช็อตเด็ดพอดี มาดูครับหน้างานน่าทำหรือเปล่าดินแสนคิว นี่ครับอ่าสโลเขียวเรามาช่วยครับ โคเบโก้ เอ เค สองร้อย Mark สิบครับคันนี้ อันนี้ก็สี่สูบโบอินเตอร์ ผมมาเร็วครับ เครื่อง เจ โอ ห้า อี ขีด จี จี ครับปั๊ม เค เจ็ด วี นะ เอ้ยไม่ใช่ เค ห้า วี ครับพูดผิดพูดผิด ปั๊มเป็น เค ห้า วี นะรุ่นนี้ เอาเอาออกก่อนครับเกาออกก่อน ไม่ออกไม่ได้ครับอันตรายครับ ฝั่งนี้ก็เป็นแม่น้ำนะครับ นี่ครับจอดเด็ดพอดีเลย อันตรายนะครับนี่ถ้าเกิดดินตรงนี้ทรุดลงไปนี่โหรถนี่ตีลังกาเลยนะ เอาด้าน สบายสบายครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีแมคโครนี่ก็ไม่สบายแล้วนะ รถรุ่นนี้ข้อดีของเขาคือความคล่องตัวความประหยัดนะครับรุ่นนี้ save ต้นทุนได้เยอะ หรือขายมือสองก็ ราคาก็ไม่หล่นครับ อ่าเดี๋ยวเกาหลังครับเกาหลัง รุ่นนี้เอกลักษณ์ของเขาคือเสียงปั๊มเลยครับเงียบเงียบเงียบเลยครับรุ่นนี้รุ่นนี้ เป็นทุกคันครับ จะไม่ดังเหมือนพวก เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ พวก เอ็กซ์ เอ็ม พวก Mark ซิก จะดังอีกแบบหนึ่งครับ เพราะว่าใช้ปั๊มคนละตัวกัน นี่เพราะว่าซูมิโตโม่นี่จอดแอบหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าอันตรายต่อรถวิ่งนะ แบบนี้ ดูครับมีน้ำแฉะๆด้วยนะแถวนี้ วิ่งยากครับถ้าดินแบบนี้
เฮ้ยมาตอนไหนอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวอีกสักสองวันครับป๋า
ตอนไหนล่ะ
นอนปากคนชัย
คนไทย
ครับ นี่คนดัง
อ๋อ มาคนเดียวบ่
อ่ะเดี๋ยวก็ฝั่งนี้ก็ทำทำทางต่อครับแต่ผมว่าทำนี่ก็ฝนก็ตกนะ <laughs> โอ้คูปตานี่แรงครับ อ่า ตัวนี้เป็นร้อยแปดครับ ร้อยแปด เอส ใช้หางสีนี่ก็สามหกศูนย์ โอ้หมดหมด สามหกก็หมดครับ โอ้โอ้ดูเลี้ยวครับโอ้อันตรายอันตราย ตรงนี้น่าจะทำบล็อกน้ำไว้หรือเปล่าครับตรงนี้ทำคันบล็อกน้ำไว้ เอ บี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ครับรหัสเครื่องหก ยู แซด นะ นี่ก็แต่งหล่อพอสมควรครับ หน้างานแบบนี้ต้องเป็นสิบล้อเท่านั้นนะครับถึงจะอยู่ได้ หกล้อนี่อยู่ยากครับ เออ อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับพระ ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ